เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยนะครับ พอดีผมพบเจอปัญหา ค่อนข้างจะ ปัญหาใหญ่เลยนะ เวลาที่เราเงยสุดกับก้มสุด หรือเงยเกือบสุดหรือก้มเกือบสุดเนี่ย ตัว gimbal มันจะเลื่อนเอง ซึ่งเป็นปัญหามากเลย เวลาผมจะถ่ายทำแลบแล้วก็ มันก็เลื่อนเองอะ่ะ เนี่ย อันนี้มี วิธีแก้หรือเปล่า เห็นไหมจะ เวลาใช้แอปพลิเคชันของมันก็เป็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมก้มสุดนะ ดูนะ ถ้าก้มสุดมันจะไปทางซ้าย เป็นละ ถ้าเงยสุด มันจะไปทางขวา อันนี้ต้องอธิบายกันยืดยาวนิดนึง เดี๋ยวผมจะส่ง ลิงก์คลิปนี้ไปให้ทาง ร้านค้าดูนะครับว่า มันเป็นปัญหา เฉพาะตัวนี้หรือว่ามันเป็น ปัญหา สำหรับรุ่นนี้เลย รุ่นนี้มันก็ เงยสุดไม่ได้มากนะ ก้มสุดก็ไม่ได้มาก แต่เวลาก้มเงยสุดแล้วมันเคลื่อนที่เองอะ เวลาเราจะถ่ายทำแลบ เราต้องการ มาร์กในจุดที่เราต้องการใช่ไหมอันนี้มันไปไม่ได้ไง อยู่ดีก็เลื่อนเอง อันนี้มันไปไม่ได้เพราะมันติดล็อกตรงนี้ละ เดี๋ยวผม เงยสุด เดี๋ยวมันจะขยับไปทางขวา เพราะว่า อัพคลิปใน ไอ้กล่องข้อความของแชทร้านค้าเนี่ยมันจะ ไม่ให้เกิน 30 นาทีหรือ 1 นาทีแล้วก็ ขนาดด้วย เลยอัพลง YouTube ดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดเจน มีวิธีแก้ไขไหม พอดีผม ไม่ได้ทดลองตั้งแต่แรกด้วยไง ไปกด รับสินค้าไปแล้ว ไม่รู้ร้านค้าเขาจะว่าไงด้วยนะ ถ้ามันเป็น แบบนี้ทุกอันก็ ไม่แนะนำให้ซื้อนะ แต่ถ้ามันเป็น แค่อันที่ผมได้มานี่ก็ มีวิธีแก้ไขไหม ซ่อมได้ไหมหรืออะไรได้ไหม เอาล่ะเดี๋ยว แจ้งปัญหาเท่านี้นะครับ